ดินแห้งครับ ต้นตาลสามต้นนี้เอาไว้เปล่าเนาะ วาบ ดูสุกี้ลากนะ สุกี้ร้อยสี่สิบนะ นี่ ซูมให้ดูใกล้ๆ โอ้ ชั่วเลยนะ เอาติดฟัน ติดฟัน อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะ โอ้ยฝุ่น อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งครับ อยู่หน้างานลอกนาที่เดิมครับ อยู่กับที่งานป๋าเด่นเรานะ นี่ ด้วยเสี่ยหยวนยืน ยืนรถ หล่อมากท่านี้หล่อมาก นี่หลบฝุ่นครับ ฝุ่นเยอะนะ นี่ เน้นๆครับ เต็มกล่องนะ สวัสดีพี่น้องชาวรถบรรทุกทุกท่านนะ สวัสดีปีใหม่ครับ นี่ ว้าว อ่า เอาดินแข็งใส่ไปด้วยนะ ดินแห้งครับ ต้นตาลสามต้นนี้เอาไว้เปล่าเนาะ ไปแล้ว เล่นต้นตาลนะครับ เสี่ยหยวนจัดให้เหมือนเดิมนะ นี่ เอาดินแข็งก่อน แต่งนะ เอ๊เสียงเบรกเอวตึกตุกเลย นี่ วาบ ดูปุงกีลากนะ ปุงกีร้อยสี่สิบนะ นี่ ลากเนื้อเนื้อนะ อุ้มเลย ขับนิ่งดีนะเสี่ยหยวนนะ คล่องครับ มืออาชีพนะ ลงจากรถเกี่ยวขึ้นแมคโครครับ นี่ รอเลยนะท่านี้นะ โอ้ยยื่นสุดแขนเลย อ้าวเต็มนะครับ ไปแล้วครับล็อกกี้ บริษัทปาโตนะ หนุนล้อใหม่นะ อ่ะ มาดูครับ จัดทางรถขึ้นมานะ โอ้ขุดตอ นี่ตออยู่นี่ครับ อ๋อ ทรงดีนะมาร์คทรีผมว่า สมัยเด็กๆนี่ผมชอบนะชอบไปนั่งดูครับ ทรงมันสวยนะ แต่งทางให้รถขึ้นนะ นี่ เทคนิคครับ มา โอ้ <laughs> เสี่ยหยวน <laughs> นี่ จัดช็อตเด็ดไหมครับ นี่ ไปจะเอาตอออกนะ นี่ หนุนล้อใหม่ มาแล้วเสียเป้ย อืม เสียเป้ยมาแล้ว นี่ โอ้ดินสวยนะ เนิบเนิบ ไอปีเตอร์มาด้วยนี่หว่า ดูเสี่ยหยวนมายืน เอ๊ะตาลตัวนี้ไม่มีลูกนะ ปกติได้ไปขึ้นกินเรื่อยนะต้นตาลสามต้นนี้นะ <laughs> ปีเตอร์ <laughs> อันนี้ เอ้ยโอ้ยฝุ่นเว้ย ฝุ่นฝุ่นฝุ่น ไอ้ <laughs> มันหลบ <laughs> นั่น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  มันหลบกล้องนะปีเตอร์นะนั่น <laughs> เอง เออ หลานป้าเด่นครับ หลานชายป้าเด่นนะ เจ้าปีเตอร์นะ คุณ หลบกันครับ สนุกสนานครับบรรยากาศ การทำงานนะ ไม่เครียดครับ ดูต่อนะ อ่ะ ขึ้นไปดึงมุมบนแล้วนะ ไม่ รอจัดนะท่านี้นะเอา ถึงต่อแล้วครับ เดี๋ยวจะได้ดูงัดต่อนะ เอา ปิดท้ายกับงัดตอครับ นี่ ตอใหญ่เลยนะน่าจะเป็นตอสะเดาครับ แต่จำไม่ผิดนะตรงนี้นะ นี่ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ โอ้ รั่วเลยนะ เอาติดฟัน ติดฟัน โอ้ ใหญ่เหมือนกันนะ งัดขึ้นครับ เอ้ ผูแล้วนะ โอ้โหใหญ่เหมือนกันนะ ไปแล้วครับ นี่ ย้ายไปนะ โอ้ เรียบร้อยครับอ่าโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ ฝากกดไลค์กดติดตามอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ